สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำ แกงกะทิฟักทองใส่เนื้อหมูเนื้อวัวจ้ะ พอดีฟัก ฟักทองซื้อมากินครึ่งหนึ่งเหลือเนาะก็เลยเอามาแกงใส่กะทิจ้ะ วันนี้ก็จะแกงใส่กะทิแล้วก็จะมี ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่ เห็ดด้วยจ้ะ พอดีซื้อเห็ดมามันเหลือก็เลยจะใส่ด้วยเนาะ เนื้อวัวจ้ะ ส่วนพริกนี้ก็จะเป็นพริกสดแล้วก็พริกแกงจ้ะ ผสมผสานกันเนาะ โอเค เสร็จแล้วใส่ นี่จ้ะฟักทองของเรา เพราะว่ากะทิเออไม่ใช่ไอเนื้อ สเต็กเขาค่อนข้างสุกไวเนาะ เราก็ไม่ต้องรอให้เนื้อสุกมากจ้ะ เสร็จแล้วก็นี่ก็จะเป็นน้ำ เราเพิ่มน้ำเนาะพอดีน้ำ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้จ้ะ ก็ ให้รอให้เขาเดือดแล้วก็มาใส่เห็ดก็ ส่วนวุ้นเส้นเราจะใส่ทีหลังเนาะ โอเคจะมาดู ตอนนี้เดือดกลิ่นหอมมากเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เห็ด อันนี้จะเห็ดที่มันเหลือเนาะ ไม่อยากทิ้งก็เลยเอามาแกงใส่ ปิดฝาไว้ให้เขาเดือดอีกรอบ แล้วค่อยใส่วุ้นเส้นเนาะ เพราะวุ้นเส้นเขาสุกไวจ้ะ เช็คดู ว่าฟักทองของเราเสร็จ เขาสุกหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็ยังแข็งอยู่จ้ะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ปรุงรสก่อนนะจ้ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำปลา เราก็จะใส่ น้ำไอปลาร้านัวจ้ะปลาร้าไอ ปลาร้าแท้เป็นผงเนาะ นี่จ้ะ จะใส่พอดีมันเหลือก็จะใส่เราใส่แทนรสดีจ้ะ เราไม่มีรสดีนะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเติมน้ำหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเอ่อเพิ่มน้ำอีกนิดหนึ่งเพราะว่าเวลาเราใส่ ใส่ เสร็จแล้วเรามาใส่วุ้นเส้นจ้ะ นี่วุ้นเส้นก็จะเป็นแค่ห่อเดียวจ้ะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วมันจะอืดเนาะ ถ้ากินไม่หมดก็จะอืด วุ้นเส้นเราตัดเป็นเส้นเล็กๆจ้ะ แค่นี้ก็น่ากินแล้วจ้ะ ฟักทองนี่ก็จะเป็นมันสุกแล้วเนาะแต่เราจะไม่ให้เขาเละ ประมาณนี้โอเคเลย เสร็จแล้วตบท้ายด้วยใบแมงลักจ้ะ กลิ่นหอมมากเลยจ้ะเพื่อนๆน่ากินด้วยเนาะทำเองกินเองจะไม่ต้อง สีสวยน่ากินมากเลย เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้จ้ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเรามาดูเช็ดแกงกะทิฟักทองของเราจ้าฟักทองใส่เนื้อใส่วุ้นเส้นจ้ะ นี่จ้ะ หน้าตาน่าทานมากเลยจ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะเตรียมเสิร์ฟได้เลยจ้า แซ่บคือเก่าจ้า ตักเสิร์ฟไปจ้ากำลังร้อนๆ ดู เป็นตาแซ่บมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ใช้เนื้อวัวจ้าวันนี้ แกงกะทิใส่เนื้อวัวใส่ นี่จ้ะ ฟักทองนี่ก็ซื้อมาแกะ เอาไปกินแล้วครึ่งหนึ่งจ้ะ พาไปกินแล้วครึ่งหนึ่งมันเหลือก็ไม่รู้จะทำเมนูอะไรกินเสียดายของถ้ามันทิ้งก็เสียดายจ้ะนี่จ้ะ แซ่บแซ่บจ้า